ผมจะมาบอกนะครับ ลูกค้าที่ทำรถกับผมไปเช่นมาล้างไอดีหรืออะไรพวกนี้ที่ service เครื่องนะครับ ถ้ากลับไปแล้วมันมีน้ำมันเครื่องรั่วออกมาเลอะตามข้างเครื่องอะไรพวกนี้ครับนะครับ ให้ดูวิธีแป๊บนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตอนท่านมาเนี่ยมันอยู่อย่างนี้นะครับ มันไม่ออกนะครับรถรุ่นพวกนี้นะรุ่นเก่าๆเนี่ยรถที่เกินสี่ปีห้าปีไปแล้วครับไอตัวซีลพวกนี้นะครับ เนื้อมันจะแข็งนะครับ แล้วรูมันจะกว้างนะครับ เห็นไหมเนี่ยรูมันจะเฟิกไปข้างหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ข้างใดข้างหนึ่งเห็นไหมครับ พอเด็กผมเนี่ยใส่ แป๊บตัวเนี้ยใส่กลับไปปุ๊บครับ มันไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันแข็งตัวซีลเนี่ยมันแข็งมันยืดนะครับ มันเก่าจัด มันเลยทำให้รั่วออก บางคนก็ด่าผมโวยวายว่าทำรถร้านผมทำไม่ดีมันรั่วมันซึมเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมหยุดรับรถประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะผมเจอปัญหาเนี่ย คือแค่ไอ้ซีลเนี้ยมันรั่วนะครับ ลูกค้าไปทำร้านอื่น แล้วส่งกลับมาเคลมผมคันละห้าพันสี่พันห้าห้าพันเกือบสิบคันนะครับ ผมเลยเหนื่อยมากนะครับ ซึ่งไอ้ซีลเนี่ยร้านผมเปลี่ยนหกร้อยบาท แต่ลูกค้าไปทำร้านอื่นสี่พันห้าห้าพันนะครับ ผมเลยสู้ไม่ไหว มีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่ผมบอกว่า ผมจะหยุดล้างไอดีเพราะไอซีลเนี่ยตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเก่ามันยืด ลูกค้าที่เข้าใจก็โอเค ลูกค้าที่ไม่เข้าใจผมก็ซวยนะครับซวยไปหลายหมื่น ผมล้างไอดีกำไรคันพันกว่าบาท ผมเสียคันละสี่ห้าพันซึ่งพี่ไปเข้าร้านอื่นเนี่ยเขาเปลี่ยนยกโคตรให้พี่เลยที่เป็นซีลนะครับเพราะนั้นผมทำได้กำไรพันกว่าบาท ผมซวยทีละห้าพันผมเลยรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ไปเลยกับไอซีลตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่แป๊บโปรฉีดเนี่ยนะครับ มันเก่า มันยืดมันเสียนะครับ นี่นะครับ แล้วบางคนเนี่ยเปลี่ยนที่ผมไป ก็เห็นอยู่ว่าเด็กเปลี่ยนมันรั่วนะครับ พวก part process มีปัญหา ก็เข้ามาเคลมฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ไม่ต้องโวยวายครับ ดูแลให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนไปแล้วมันยังรั่วอยู่นะครับ